กาสตอนนะครับ หรือมังกรอ้วนของเรานั่นเองนะครับ นี่คือร่างคนเห็นไหม หล่อมาก เปลี่ยนร่างหือดูดิโอ้โอ้นี่คือแบบโจมตีแบบรอบทิศทางเลยนะคุณผู้ชม โคตรโกง โกงมากเออเออตีเข้าไปครับลูกตีเข้าไป นี่ตาคุณหมอใหม่โคตรเลิศเลยอะหมาหมาโอ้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 หมาเด้เออเปลี่ยนร่างนี่ครับมาดิครับโอ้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 สนุกนะเหมือนได้ตีบอสแบบ big boss อะบอส world อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆสวัสดีคนดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Draconia Saga ใครที่อยากลองเล่นนะครับหรืออยากกลับมาเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ Draconia Saga เกม MMORPG ภาพสไตล์น่ารักเหมาะกับคนน่ารักแบบเราๆ เกมนี้จุดเด่นๆคือระบบสะสมสัตว์เลี้ยงที่มีให้เลือกหลากหลายแบบเยอะมาก โอ้โห น่าจะเยอะจริงๆ นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังมีสัตว์ขี่ให้เลือกเยอะอีกด้วย แถมเรายังสามารถขี่มังกร เปลี่ยนร่างเป็นมังกรได้อีกด้วยนะ ซึ่งเขามีอัปเดตใหม่ครับ มีอาชีพใหม่และของใหม่ๆ เพียบ อย่างแรกนะครับ อาชีพนะครับ ปืนใหญ่ยักษ์นะครับ หรือ grenadier นั่นเองนะครับ มาดูครับว่ามีจุดเด่นและความสามารถอะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยพรสวรรค์นะ มันจะเพิ่มสนามพลังดารานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่มค่าเพนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูที่ skill กันบ้าง อันแรกดอกไม้ไฟจู่โจมนะครับ จะกระหน่ำยิงนะครับ ระเบิดมนตานะครับ ขึ้นไปบนกลางอากาศแล้วก็สร้าง damage นะครับผม skill ที่สองเนี่ย ดาวบนตรากระหน่ำยิงนะครับผม อันนี้ก็เป็นสร้าง damage พื้นที่เหมือนกัน แต่ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จะเป็นยิงขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปเต็มอัตราศึกเข้าสู่โหมดโจมตีรูปแบบนะครับ แล้วก็มีพลังยิงสูงสุดนะครับ ถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง นะ มันอารมณ์แบบฮาเมฮาร์กอะคุณผู้ชม อันที่สี่เนี่ยจะเป็นการปาระเบิดมือนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายนะครับ จะเกิดสนามพลังดารานะครับผม ซึ่ง damage รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และสุดท้ายนะครับ เป็น Graviton Blast นะครับ จะเป็นการแบบสร้างแรงโน้มถ่วงดึงดูดนะ แต่จะดูดได้เฉพาะตัวอ่อนแอครับ บอสอะไรอย่างงี้ดึงไม่ได้นะคุณผู้ชม ต่อไปไปอยู่ที่วงล้อ skill นะครับ วงล้อ skill เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะเพิ่มการเบรกนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage และจำนวนกระสุนของ skill นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเพิ่มกระสุนและ damage คือ damage คืออลังการสุดๆ อย่างอันนี้นะครับ เป็นอันแรกเนาะ ก็เพิ่ม damage ดอกไม้ไฟจู่โจมเนี่ยบวก สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนกัน ถ้าสมมติใช้ Graviton อย่างเงี้ย ก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีกอะไรแบบนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่า เออ ในของจริงอ่ะ มันจะเป็นยังไง การเดินนะครับ movement การเดินมาถือปืนใหญ่ขนาดยังเดินแบบคล่องแคล่วว่องไว นี่ยิงธรรมดา เออ ยิงไกลอยู่นะเนี่ยมันทำให้เราแบบจุกยิงจุกยิงเห็นไหมจุกยิงจุกยิง แล้วเวลาเขายิงเนี่ยเขาจะปาระเบิดไปด้วยนะครับ นี่นะอ่ะอ่ะ dash นี่ dash จะจะเป็นการใช้ปืนนะครับ ช่วยทำอะไรสไลด์สไลด์ มาดู skill แรก นี่อู้อลังระเบิดดวงดาว skill สองสิ นี่คล้ายๆอันแรกครับ แต่จะมีค่อยๆลงมาแบบดาวค่อยๆลงมาแบบแปะแปะแปะอย่างงี้เออมาดู skill สาม นี่ฮาเมฮะปึงปึงปังปุงปังปุงปุงระหว่างใช้เราสามารถเดินได้ด้วยนะ เจ๋งอะเห็นนะข้อดีของอาชีพนี้นะ เวลาเราเดินทำโจมตีอะเราสามารถวิ่งวนๆหนีๆได้เห็นนะเออเนี่ย skill สามเนี่ยโคตรเลิศดึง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 มันสุดๆมา skill สี่ระเบิดมือฮึบเห็นปะและจะมี buff ตรงพื้นด้วยเห็นนะ มาลอง ulti กันบ้างบาสกาวิตอน บัม นี่เห็นไหมอู้ อลังอยู่นะ โดยรวมนะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับสายยิงระยะไกลนะครับ ที่ไม่ต้องเอาตัวไปเกลือกกลั้วกับมอนนะครับผม นี่สนุกไปอีกแบบ นอกจากใน patch นี้จะมีอาชีพใหม่ grenadier ใน patch หน้ามี Dragomancer เป็นอาชีพใหม่ด้วย และนี่คือ teaser ของเขาครับ นี่ไงล่ะ อุ้ย ใช้หมัดเหรอเฮ้ยเราก็มีมังกรเป็นคู่หูด้วย เออ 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 มันเป็น Dragomancer แสดงว่าเป็นผู้คุมใช้มังกรหรือเปล่า นี่ไง ต่อไปเป็นดาไคใหม่นะครับ ก็คือกัสตอนนะครับ หรือมังกรอ้วนของเรานั่นเองนะครับ นี่มังกรอ้วนเป็นดาไคแล้ว มีหลายสีเช่นเคยนะครับ ก็คือสีสีนะครับจะเป็นสีแดง สีเหลือง นี่สีม่วงนะครับ เป็นธาตุเขียวนะ แล้วก็สีฟ้านะครับมังกรอ้วนน่ารัก ซึ่งแน่นอนมันมีร่างคนคุณผู้ชม นี่คือร่างคนเห็นไหม หล่อมากโห อ่ะหล่ออย่างเดียวไม่พอมีความสามารถนะจ๊ะ ความสามารถหลักๆเนี่ยจะเพิ่มเอ่อ physical attack แล้วก็ M attack นะครับ แล้วก็ เอช พี นะครับ หลักๆนะครับ ก็ไปหาใส่กันได้นะครับ น้องมังกรอ้วนตอนนี้คือเท่สุดๆไปเลยนะครับผม ต่อไปเป็นมังกรศึกใหม่หรืออีโลล่านั่นเองนะนี่และนี่คือร่างวิวัฒนาการนะจ๊ะนี่ครับโคตรเท่ครับผมนี่ซึ่งก็แน่นอนนะครับเวลาเราใช้มังกรศึกเนี่ยเอ่อ skill ต่างๆ ระหว่างเราขี่มังกรเนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับผมจาก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวไปลองให้ดูว่าเออการขี่มังกรอลังแค่ไหนเอาล่ะเรียกมังกรศึกออกมาหือโคตรเท่นี่นี่หมุนหมุนทอร์นาโดเออแล้วอันนี้เราเล่นตัวปืนใหญ่เนาะนี่เห็นปะมี buff ของมังกรศึกด้วยเยอะมากๆเลยเนี่ยเห็นปะ นี่คือ buff ทั้งหมดของเขานะ เออ ใครอยากได้แบบ เออ มังกรศึกแบบสายบินนะครับ อันนี้ตอบโจทย์นะว่าเลยโคตรเท่ ต่อไปในส่วนของดาโกมอฟใหม่นะครับ หรืออาวุธศาสตรานะครับผม นี่มันจะเป็นเคียว เคียวดูดวิญญาณ หรือจะเรียกว่า Soul Reaper นะครับ ดูดิ โคตรเท่ เหมือนมัจจุราชสุดๆนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้ skill ให้ดูว่ามันอลังแค่ไหนนะคุณผู้ชม เปลี่ยนร่าง หือดูดิ โอ้โอ้ นี่คือแบบโจมตีแบบรอบทิศทางเลยนะคุณผู้ชม โคตรโกง โกงมากเออเออตีเข้าไปครับลูกตีเข้าไป นี่ดาโกมอฟใหม่โคตรเลิศเลยอะ <laughs> ต่อไปในส่วนของพ็อกลี่ใหม่นะครับซูซูกะนั่นเอง นี่น่ารักมากนะครับ ตามท้องเรื่องดูน้องดิ น้องจะเป็นแบบเออเป็นพ็อกลี่ร้องเพลงนะ แบบน่ารักแบบแบลๆนะครับผม หลักๆใน skill ที่โดดเด่นของเขาคือเสียงทุ้มสมบูรณ์แบบทุกคนเนี่ย เดี๋ยวไปลองนะครับ ให้น้องร้องเพลงให้ดู อ่ะเดี๋ยวนี่เห็นปะอันนี้คือโจมตีแล้วน้องเริ่มร้องเพลงละเห็นปะน้องจะแบบเต้นเต้นยั่วยั่วนะครับร้องเพลงนะครับผม นี่ buff มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะเสียงทุ้มเห็นปะมีการลด damage เพิ่มเอ่อ damage ที่ได้รับลดลงหรืออะไรแบบนี้นะโอกาส critical อะไรอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับเห็นนะนี่คือข้อดีของเสียงทุ้มและเสียงสะท้อนของน้องนะเลิศอะแล้วน้องก็น่ารักมากด้วย ในส่วนต่อไปเป็น Welfare Activity คุณผู้ชม ซึ่งมันจะเข้ามาในจดหมายถ้าเรากลับมาเล่นอะเพียงแค่ login เนี่ยเห็นไหมมันจะได้ของประมาณหนึ่งเลยนะครับ login ครบ เจ็ด วันก็รับทุกวันไปเลยนะครับ เริ่มวันที่ สี่ December นี้แล้ว ต่อไปเป็นโหมดใหม่นะครับทำหน้าพิชิตมังกรนะครับ หรือว่า Dragon Vanguard นั่นเองนะครับ ในโหมดนี้นะครับเราต้องต่อสู้กับมังกรนะครับผมนี่มังกรตัวเบลอนะครับเงามรณะเราก็จะได้รับ item ต่างๆ มากมายนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผมหลักๆ คือรวมทีมกับเพื่อนนะครับแล้วเข้าไปต่อสู้นะครับ โดยถ้าเราทำแต้มได้เยอะนะครับ นี่เราก็จะมารับไข่มังกรได้คุณผู้ชมนี่เห็นไหมนี่มันก็จะแบบเออรับเลิฟอะไรต่างๆ นะ นี่เราได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมมันก็จะมีถ้ายิ่งแต้มเยอะนะครับ เราก็ได้ของรางวัลมากขึ้น พอเข้าไปมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับดีเราก็รวมตัวกับของเพื่อนนะครับผมในการต่อสู้มาแล้วมังกรเงามรณะ มาแน่เฮ้ยคือเลือดไม่เยอะมาก แต่มันอึดดูดิลดกระดึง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 หมาหมาโอ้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 มาเด้ฮือเปลี่ยนร่างนี่ครับมาดิครับโอ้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 สนุกนะเหมือนได้ตีบอสแบบ big boss อะบอส world อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆมา เปลี่ยนอะช่องอาชีพอือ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 เอาเคนเซลองเอาเคนเซมาลงครับ ดูว่ามันจะเลิศแค่ไหนอู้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  damage สูงมาก นี่แน่เจออิทธิฤทธิ์มังกรอ้วนนี่ไงล่ะ ฮ่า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 นี่ได้แล้วของรางวัลเห็นนะเลิศเลิศเลิศต่อไปเป็นโหมดใหม่ครับ หรือเรียกว่าเออ Battle Clash นั่นเองนะครับ เหมือน Guild War คุณผู้ชมนี่ เราก็อยู่ในสนามนะครับ ไปอะดิคือเห็นปะมันจะมีแต้มเนี่ยหยกดวลเดือดทั้งหมด เราต้องเก็บไอ้ก้อนหยกเว้ย เรียกว่าก้อนหยกได้ไหม แล้วก็ได้แต้มมากกว่าฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเองตอนเวลาหมด แค่นี้เองครับ แต่ว่าระหว่างทางเราก็ต้องขัดขวางฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยเห็นปะแต้มฝั่งตรงข้ามมันก็ขึ้นคือเขาเก็บหยกเหมือนกัน มาเจอหน่อยฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เออ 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 อย่าไม่เตะอย่าไม่เตะกูดาไซนี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะ ช่วยด้วย เออ อุ้ยตัวนี้มันเลิศพอเก็บเราก็ได้แต้มเห็นไหมเนี่ยเก็บแต่เก็บโอ้โอ้โอ้เก็บไม่ได้เขาเขายิงเราอยู่ นี่ไงล่ะครับ กระทืบ กระทืบโอ้โอ้ทำแต้มเนี่ยเห็นไหมรวบรวมหยกเงี้ยเราก็จะได้แต้มเห็นไหมแต้มก็จะขึ้นมา นอกจากความสนุกนะครับ เรายังได้ของรางวัลเนี่ยด้านขวาเห็นปะมันมีชิ้นส่วนของ Soul Reaper ด้วย เห็นไหมนี่แล้วก็จะเป็นแต้มนะครับว่าเออทีมไหนนะครับ ได้อันดับหนึ่งนะครับผมชนะก็จะได้แต้มมากขึ้นนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับใครชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าอยากย้อนกลับมาเล่นนะ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ